สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์ครับ แจ๊ค แฟนฉันเกมแล้ว โดนตำรวจบุกบ้าน หลายคนคงรู้จักกันดีนะครับสำหรับทางด้านของนักแสดงชื่อดังครับแจ๊ค แฟนฉัน หรือเฉลิมพลทิธรรมพรที่ละวงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับแจ๊ค แฟนฉันได้ไลฟ์ขายของใช้ของสะสมส่วนตัวนะครับและหลายคนมักจะรู้ดีว่าแจ็คไปเยี่ยมบ้านดาราคนไหนแล้วเนี่ยก็มักจะมีของติดไม้ติดมือกลับมาเสมอนะฮะมีทั้งแบบขอฟรีๆบ้างนะครับหรือขอซื้อแบบขาดทุนบ้างก็มีนะฮะซึ่งทุกคนก็เอ็นดูในความตลกโปกฮาของหนุ่มคนนี้ครับล่าสุดครับแจ๊ค แฟนฉันครับก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับตำรวจอีก3นายที่ยืนประกบนะครับและเขียนแคปชั่นว่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าเกือบเกมแล้วเลิกทำรายการขอของดาราดีกว่า โอ้โห งานนี้ครับทำเอาแฟนๆที่ติดตามนะครับต่างตกใจกันยกใหญ่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือแค่ทำคอนเทนต์นะฮะอีกทั้งบางคนก็ยังถามว่าไปขโมยของใครมาหรือเปล่า ด้านใบเฟิร์นพัสกรครับก็ได้โพสต์ IG Story พร้อมเขียนว่าล่าสุดโดนรวบแล้วจ้ะแจ๊ค แฟนฉัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก www.siamstreet.com ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ